ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อุ้ย ตำบักหุ่ง ตำมันแม่นตำไทยพี่น้อง ตำไทยก็มี ตำปูปลาร้าก็มีพี่น้อง สองตำ อันนี้ตำไทย ตำไทยก็กินกับข้าวเหนียวได้ อันนี้ต้มขม ต้มขมเด้อพี่น้อง
นี่เอาแซ่บๆ เอาโชว์อยู่
แซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอด สุดยอด มากินข้าวนอกบ้านเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาทางพี้ละ มากินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่ง กินไก่ย่างวิเชียรบุรีพี่น้อง กับทีมงานเฮานี่แหละ ทีมงานเก่าเฮานี่แหละ
นี่นั่น ลูกมันเป็นผู้เป็นนายสิ
สั่งอาหารแล้ว ถ้าอาหารอยู่พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง อาหาร ก็สิได้เมี่ยงปลา เมี่ยงปลาเด้อพี่น้อง
จ้า มากินข้าวนำกัน
หัวหน้ามาเลี้ยง
ทีมงานเก่าเฮา
นายกมาเลี้ยงค่ะ
ตำบักหุ่งปิ้งไก่พี่น้อง อันนี้เป็นตำไทย
ตำไทยก็แซ่บแซ่บ
ตำไทยแซ่บพะนะ
ตำปูม้า
แล้วก็ปลาเผา พอดีปลาเผามื้อนี้เพิ่นเบิดพี่น้อง ว่าสิมากินเมี่ยงปลาล่ะความคิด แล้วก็ไก่ย่าง ตำปู ตำปูม้า นี่ ชิ้นใหญ่ๆ อ่ะ ชิมเบิ่ง ลุยพวง เป็นได
สดค่ะ
สุดยอดเนาะ
สุดยอด
แล้วก็
สดๆ เลย
อันนี้เป็นต้มขมเด้อ
ต้มขม ต้มแซ่บ
จ้ะ ต้มขม ต้มแซ่บ
มีซุแนว
เดี๋ยวเบิ่งทีมงานเฮาฟังทางนี้ก่อนพี่น้อง
มีซุแนว
มื้อนี้เฮามีแปลกปลอมมาสองหนุ่ม ปกติสิมีแต่ทีมงานสาวๆ ทางนี้ สาวๆ
มีหนุ่มๆ มาสองหนุ่ม
ค่ะ
จ้ะ
สองหนุ่ม สองหนุ่ม
แซ่บบ่ ลุย
อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แซ่บแซ่บ
ลุยดาว อันนี้เป็นหนุ่มๆ สองหนุ่มนี่เพิ่นฮอดแต่สิมาพี่น้อง เป็นไดอันนี้ตำปูม้า
น้องใหม่ น้องใหม่
แซ่บที่สุดเลย
น้องใหม่ในวงการเนาะ
ครับ เอา นี่แซ่บๆ เลยเด้อ ผมโชว์อยู่นี่
เอา
แซ่บๆ เลยเด้อ ผมโชว์
โอ้ย ผมกำลังอีโชว์อยู่
เอาโชว์
มันบ่เหลียวบ่เห็นตอนปลาเด้อนั่น
เป็นไดนะพี่
แซ่บครับ
สุดยอดเนาะ
แต่สายโชว์เนี่ยเจ้า
โชว์แล้ว โชว์แล้ว
โชว์แล้ว
ผู้ซอยเพิ่นบ่อยากปานใดเด้ ผู้ซอยเพิ่นกะเหนียมกะเหนียมอยู่
เพิ่นเขิน
เพิ่นเขินกล้องอยู่พี่น้อง
เขินกล้องอยู่
น้องใหม่เพิ่นเขินกล้องอยู่ แต่ว่าน้าพีชนี่เพิ่นน้องเก่าเลยเด้
เก่าแล้ว
นี่
น้องจน
นี่ครับ นี่เอาแซ่บๆ เอาโชว์อยู่
พาเพิ่นไปตี 2 ก็
แซ่บอีหลีพี่น้อง สุดยอด สุดยอด
ได้เลยพาไปเนาะ
เอากินให้อิ่มเด้อ
จ้า
คันบ่อิ่มสั่งได้เต็มที่
จ้า โอ้
เต็มที่ เต็มที่จ้ะ
ก็ขึ้นบ่ได้
เอาให้เต็มที่
เดี๋ยวไม่พูดเลย
ว่าแม่นร้านนี้แซ่บเติบ จังว่าพามาจ้ะ แซ่บเนาะ โอเคอยู่ ข้าวเพิ่นก็นิ่มดีอยู่เด้พี่น้อง ข้าวคันบ่อิ่มสั่งอีกเด้อ ผู้ซอย
ครับผม ครับ
สั่งอีกเด้อ ตุนจัดการสั่งเด้อดาวเด้อ
ห้าติ๊บเลยผม
จ้ะ ยังก่อ
ห้าติ๊บ
ห้าติ๊บจ้า เอาเลย เอาเลย ดาวสั่งอีกไหมดาว
เลี้ยงยากเขาเจ้าได้
จ้ะ
ผมจะเลี้ยงไว้
กินให้อิ่ม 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 เดี๋ยว
ข้าวเหนียวยังอยู่
ยังอยู่ แต่ว่าเพิ่นย่านบ่อิ่ม เพิ่นว่ามันติ๊บน้อยว่าซั่นพี่น้องจ้ะ เพิ่นเห็นติ๊บข้าวน้อย เพิ่นเป็นหูบอยากสั่งเพิ่มเหรอ
นี่ของอร่อยค่ะหัวหน้าเนาะ
ผักแพวนี่ก็สุดยอดละ ผักแพวนี่ อ่ะ อันนี้ปูดิบๆเด้อ ปูสดๆน้อง
กินแล้วนี่ดี
บ่ ปูม้า ปูม้าสดๆพี่น้อง เว้าเรื่องร้านนี้การันตีเลยว่าแซ่บพี่น้อง เคยมากิน
แจ่วคือขมดีแจ่ว
ขมบ่ แจ่วขมเนาะ
บ่เท่า แจ่วแบบซีบเลย
อันนี้ต้มขมพี่น้อง เพื่อน แจ่วขม
หนูบ่มักเลย
เดี๋ยว แจ่วขม
ไทเฮียนบ่มักแจ่วขมเบิดเฮียน บ่มักกินขม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อุ้ย ตำบักหุ่ง ตำมันแม่นตำไทยพี่น้อง ตำไทยก็มี ตำปูปลาร้าก็มีพี่น้อง สองตำ อันนี้ตำไทย ตำไทยก็กินกับข้าวเหนียวได้ แซ่บเนาะ
แซ่บคัก
ตำไทยแซ่บ เครื่องแซ่บจ้ะ
ตักใส่จาน
แซ่บพี่น้อง เอาพื้นทีมงานเฮาไปไสก็กินแต่ข้าวเหนียวแหละพี่น้อง เฮาเป็นคนไทยอยู่ แต่ว่าเฮาเป็นคนไทยอีสานพี่น้อง กินข้าวเจ้ากินบ่แล้ว คันได้กินข้าวเหนียวแล้วอุ่นท้อง อันนี้ต้มขม ต้มขมเด้อพี่น้อง
มันติดฝีมือแม่ รสนี่กินมาแต่เกิด
ส้มตำ
กับข้าว ผัดเผ็ดคือกัน มื้อนั้นแม่ได้ผัดเผ็ดซี่โครงหมูไปให้พ่อไปกินโรงเรียน บ่กินข้าวเที่ยง กินแล้วโทรมา
บรรยากาศร้านก็ดีพี่น้องติดกับ ทงหน้า ข้างหน้านี่ก็เป็น ทางเส้นทาง
ผัดเผ็ดหมูป่าบ่ซื้อมากิน
ร้อยเอ็ดโพนทองเด้อพี่น้อง ทางลาดยาง
ดองเบิ่นเขา ปกติดองตัวกินเขา
ร้อยเอ็ดโพนทอง ร้านที่อยู่ตรงข้ามกับอัน พูนเฮาบ่
พูนเฮาจ้าบ่แม่น
พูนเฮา พูนเฮาเด้อพี่น้องตรงข้ามกับ
ดอกกันมันถือเด้อ
ถ้าเขาเรือก็พ่อซอย
พูนเฮา สาขาโพนทอง
น้ำแก้วเดียวให้มันเข้าเบิดสองสามบาท
เอาลิ้นเอาแม่น้อยลิ้นเอาแม่จ้า
จ้าหนูสิเล่นอยู่บ่หนูเว้าเรียงเขาน้องมากินน้ำ
กินด้วยกัน มันจะได้ก็บ่อ้วนเลยกินโต บ่
เจ้ากินน้ำหลาย
ยังไม่เอี้ยนกินหลายที่สุดแนวมันก็บ่อ้วน
มันแซ่บแม่น้ำนะ
กิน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 อ้วนอ้วน บ่ต้องข้างนี้จะไปเอทีวี
ขมดีพี่น้อง มามามากินน้ำกันพี่น้อง
บุญกฐินบุญกฐิน
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บเบิด
เสียบ่ใส่แล้วหนาว
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เบิดทุกแนว แซ่บไปเนาะ
เบิดทุกแนว
เบิดทุกแนวเลยกินแซ่บครับ
นอน
กินแบบเกลี้ยงเลยพี่น้องปลาก็เหลือแต่กลาง
หมู่เฮานอนเต้นเนาะมื้อนั้นเนาะ
มันตำไทยกับเบิด
คันเมาแล้วถึงกันผู้นั้นบ่จักคุ้มล่ะบ่รู้เรื่อง
บุญกฐิน ต้นนอนผิงไฟอยู่กระท่อม
ปูมาไข่แซ่บมันแซ่บครับพี่น้อง ต้มกับเบิดโอ้เกลี้ยงดี
จองนักร้องนะเด้อวันที่18
เจ้าเอ้ย
สิไปยืมติ๊บน้ำไผเนาะ
นักร้องอีหยังสิไปหาอย่างคนได้ยินเนาะก็ร้องคนได้ยินจ้ะ
มื้อนั้นยังนั่งก็ร้องเพลง
แซ่บแซ่
ร้อง
คนได้ยินสิไปลองเฮ็ด
บพี่น้อง
บ่ร้องคนยินสิไปร้อง
ประมาณนี้แหละพี่น้องพามากินข้าว
สิไปหาเงินมาไว้แจกติ๊บ
พามากินตำบักฮงปิ้งไก่
ก็มาหอดโบลักสีดำ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้เฒ่าเฒ่าเฒ่าบ่ไหวเฒ่ามันเพียงเรื่องเฮาบ่ทันเลย คุณยายอำเขาไปสอนอยู่ในเฮียน
ตามด้วยของหวาน
ล้นจ้าแซ่บเลย
แซ่บบ่
ทั้งหวานทั้งหอม
อืมนะคะ
จะเป็นบ่าวเพิ่นมาเล่นอี
พี่เอาพี่เอา
ว่าอันนั้นเอาไว้อันนั้นละพี่
พอดีแขวเนาะค่ะเนาะ
ไล่หมอแบบมา
วุ้นมะพร้าว ผู้ใด
เลี้ยงได้ดอกหิงเนาะ เอาหิงมาเล่นอี
เอ๊ะบ่เอาบ่
เป็นไฟหมอแบบใจมัน มาเล่น
บ้านเราเพิ่งนึงกินผู้เดียวเราก็เขียนป้าย